หนูไม่รู้เลยว่าแบบเขาจะเอา Rumor มาอีกไหมเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสอะไรอีก เอามาก็คือไม่มี center แล้วนะ เพราะว่าพี่เปไม่อยู่แล้ว center Rumor ของ BNK48 ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาทุกทีก็คือพี่เป I know you know keep dancing all night long คือถ้าจะให้พูดความรู้สึกกับการที่พี่เปแบบแก๊สอย่างเงี้ย ก็เสียใจอยู่ที่แบบว่าเราแบบจะไม่ได้แบบมีภาพวันสุดท้ายที่เราแบบจบไปพร้อมกัน ความจริงหนูอ่ะก็อยากให้เขาแบบเป็น center เดี่ยวเพลงหนึ่ง
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
คอนพี่เปก็คือ ก็ดีใจมากที่ได้เต้น Rumor อีกแล้ว Rumor อีกแล้วทุกคน Rumor รอบที่ 3 ของชีวิต ก็จะบอกว่าแบบเป็นรอบที่ทรมานมากอะคือ Rumor รอบนี้เป็นรอบที่เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆแบบว่าไม่รู้ทำไมถึงเหนื่อยขนาดนั้นอะแบบเหนื่อยมาก แล้วก็ดีใจที่แบบมีไลฟ์ด้วย คนจะได้แบบดูเยอะๆ แล้วแบบมีย้อนหลังให้ดูด้วยทุกคนก็แบบไปดูกันเถอะนานๆนะ ก็คงอีกนานมากๆ หนูไม่รู้เลยว่าแบบเขาจะเอา Rumor มาอีกไหมเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสอะไรอีกที่จะเอา Rumor มา เพราะว่าก็ไม่เอามาก็คือไม่มี center แล้วนะ เพราะว่าพี่เปไม่อยู่แล้ว <laughs> มันก็ยังไม่ใช่ center ปักหลักแบบ officially แต่ว่าแบบ center Rumor ของ BNK48 ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาทุกทีก็คือพี่เปก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไหนอีกไหม แต่ว่าก็คิดว่าคงอีกนานถ้าแบบจะได้เต้น หนูก็คือเต้นตำแหน่งเดิม3รอบผมจะบอกว่าคือเต้นตำแหน่งเดิม3รอบใช่ป่ะแล้ว Rumor มันซ้อมเยอะมากใช่ป่ะทุกคน Rumor มันเป็นเพลงที่แบบหนูอะหลับตาเดินได้แหละเพราะจริงๆคือปกติหนูเป็นคนไม่แม่นไม่แม่นแบบว่าไม่แม่นเลข blocking ขนาดคือแต่หนูจะรู้นะว่าหนูต้องยืนตรงไหนแต่หนูว่าไม่แม่นแบบ 1.75 2.5 หนูจะไม่ค่อยแม่นขนาดนั้นแบบเท่าแบบคนที่เขาเป๊ะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ Rumor เป็นเพลงเดียวที่หนูจำได้ตั้งแต่แรกจนจบว่าหนูต้องยืนตรงไหนบ้าง เริ่มแรก 0.7 บล็อก 2 1.5 บล็อก 3ขยับไป 2 เปลี่ยนฝั่ง แล้วก็บล็อกอีกบล็อกหนึ่งเป็นกระโดดมาข้างล่าง 2.5 แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งเป็น 3.5 แล้วก็เข้ามาเป็น 3 แล้วก็ 0.5 แล้วก็ 2.5 3.5 0.5 3 0.5 แล้วก็วงกลมโซโล่ แล้วก็ออก แล้วก็เข้า 0 0 0 0.5 3 0.5 0.7 1.5 เอ้ยไม่ใช่ 0.7 0.5 ไม่ดิ 0.7 แล้วก็ไป 1 1 แล้วก็ 0.7 แล้วก็ 0.7 แล้วก็ 0.5 แล้วก็จบแหละ <laughs> โซโล่คิดเองด้วยไหม ใช่ทุกคน คือรอบนี้เป็นรอบแรกที่หนูแบบคิดโซโล่เองแบบ 100%อะหมายถึงว่าปกติจะให้ครูช่วยคิดอันนี้แต่อันนี้ให้ครูช่วยดูให้ด้วย แต่ว่าอันนี้คือแบบส่วนใหญ่เลยคือหนูไม่ความว่าเวลามันน้อยด้วยเราก็แบบหนูเต้นมาตั้ง3รอบแล้วใช่ปะคือหนูก็ไม่แบบหนูว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกที่แบบจะแบบไปคิดท่าอะไรเองแต่หนูก็รู้สึกว่าเต้น3รอบหนูก็ควรที่จะแบบแหมมันก็รอบที่3แล้วก็อยากแบบว่าอยากแบบคิดเองบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยได้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคน I know You know keep dancing all night long เสียงใครหายบนเวทีตอนเต้น พี่เอิร์ธค่ะ พี่เอิร์ธคือเก่งมากทุกคนคือรุ่น 3ร้องสดทุกเพลง คือมันมี backtrack ก็จริงแต่แบบ คือทุกคนร้องสดแบบทุกประโยคทุกคำอ่ะ คือไม่มีแบบสักท่อนเดียวที่แบบปล่อยว่างไม่ร้องอ่ะ จริง ๆ คือขนาด Rumor ยังร้องไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนกันอ่ะ เก่งมาก แต่คือคนพี่เปคือไม่ไหวจริง คือทุกคนหนูไม่ได้คิดคำพูดอะไรไปเลยเว้ยว่าแบบว่าจะไปพูดยังไงแบบ คือหนูรู้อยู่ว่าสคริปต์หนูมันต้องพูดหลังจากจิวะรู้ แต่ว่า เอ้ยหลังจากเฟิร์หลังจากไม่เปลี่ยนเลย เออ ตอนไหนวะ เออ หนูต้องพูดสักตอนหนึ่งอะก่อนซากุระ เออ แต่ว่าหนูก็รู้แค่ว่าต้องพูดตอนนั้น แต่ว่าหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะพูดอะไร เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากให้มันออกมาตามความรู้สึก แล้วก็ขี้เกียจจะคิดเยอะ ก็เลยเออ ก็เอาตามที่รู้สึกตอนนั้น คือถ้าจะให้พูดความรู้สึกกับการที่พี่เปแบบแก๊สอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยคือหนูอ่ะยินดีกับพี่เปมากๆ ที่แบบว่าเขาจะได้ออกไปในเส้นทางใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ย เพราะหนูก็รู้สึกว่าพี่เปก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ complete มากๆ ในการเป็น 48 อะไรเงี้ย แบบเกือบจะ complete ที่สุดแล้วคนหนึ่งความจริงหนูอ่ะก็อยากให้เขาแบบเป็นแบบ center เดี่ยวเพลงหนึ่งแบบหรือแบบหลาย ๆ เพลงก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงแบบถึงอาจจะไม่มีซิงเกิลที่พี่เปยังแบบว่าเป็น center แบบ officially แบบคนเดียว แต่ว่าหนูว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบสปิริตเขาแบบมีแบบเขามีสปิริตเขาที่จะเป็น center อะทุกคนไม่ว่าจะแบบหลาย ๆ เพลงแบบกี่เพลงก็ตามนั่นแหละ ใช่แล้วก็ยินดีกับเขามากก็ได้แบบไปในเส้นทางใหม่ ๆ แล้วก็เขาก็ complete แล้วในนี้ตามที่เขาต้องการ แล้วก็เสียใจอยู่ที่จะแบบว่าแบบไม่ได้แบบอยู่ในห้องซ้อมด้วยกันแบบว่าเต้นเพลง 48 ด้วยกันอะไรเงี้ย คือก็เสียใจอยู่ที่แบบว่าเออเราแบบจะไม่ได้แบบมีภาพวันสุดท้ายที่เราแบบเออจบไปพร้อมกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีภาพนั้นภาพอนาคตของทุกคนก็ไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็ได้เจอพี่เฟย์ตลอดอยู่แล้ว คือถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็จริงว่าแบบได้เจอกันตลอดเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็คงไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะว่าแบบหมายถึงว่ามันก็คงมี part ที่ไม่เหมือนเดิมบ้างก็แบบว่า สมมุติว่าเขาให้จับกลุ่มกันอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่มีพี่เปแล้วแบบให้เขาให้จับคู่กันหนูก็จะไม่ใช่คนที่คู่พี่เปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ทำงานคู่ทำนู่นคู่หนูก็จะไม่ได้คู่พี่เปหรือว่าแบบอะไรก็ตามไป outing ด้วยกันหนูว่าไม่ได้นอนกับพี่เปแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรชีวิตก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วก็แบบคือก็จะไม่เคยมาบอกหนูตรงๆแล้วว่าแบบว่าหนูควรทำแบบนี้หนูควรทำแบบนี้นะเพราะพี่เปเป็นคนที่พูดตรงกับหนูที่สุดละตอนที่พี่เปบอกเป็นไงบ้างแก๊ง SMP ใครงงแงสุด คือมันไม่ได้เป็นเชิงว่าพี่เปเดินมาบอกว่าจะแก๊สนะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบทุกคนก็แบบว่าแบบรู้ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าเอออยู่ดีแบบตัดสินใจมาแล้วแล้วค่อยมาบอกเราอะไรเงี้ยเพราะพี่เปก็พูดใช่ป่ะว่าแบบว่าเขาบอกว่าเขากลัวพวกหนูเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าเขาก็เลยแบบถึงแบบพูดอยู่ว่าแบบเออแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือรู้ๆกันมาตั้งนานแล้ว รู้กันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่อยากให้ถึงวันนั้น แต่ก็ถึงแล้วแต่ก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไร โชว์ Miracle ชอบ High Note เดี๋ยวไว้มาร้อง Miracle ให้ฟังแบบเต็มๆนะทุกคน คือตอนแรกอะหนูจะร้องคนเดียวเว้ย หนูจะร้องเพลง Boyfriend โตโนะสุกุริกะตะ แต่ว่าแบบพี่ฮูปกับแพนมาชวนก็เลย โอเค ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็น Miracle คือเรื่องเกิดขึ้นไวมากแล้วทุกคนรู้ป่ะ คือพวกหนูอะแบบงานเยอะมาก แบบมีทั้งงานเปย์มีทั้งงานนู่นงานนี่เยอะแยะ แล้วก็แบบมี Voice of BNK อยู่ ซึ่งแบบก็คือมีเวลาซ้อมจำกัดมากมากมากแต่ว่าก็ถือว่าโอเค ไหม ก็โอเค ก็ได้แหละเอา joy ๆไงเรามาแบบ joy ๆ feel feel เก่งตลอดไม่เคยเห็นเพลแกไม่ดี <laughs> จริงเหรอ คือจะบอกว่าก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้หนูแบบ คือทุกอย่างหนูก็ต้องยกเครดิตให้ทุกคนเพราะว่าทุกคนเป็นคนที่ทำให้หนูมีความมั่นใจมากขึ้นจริง ๆ แบบทำให้หนูแบบกล้าออกจากแบบคือปกติหนูจะบนเวทีหนูจะเป็นคนแบบครึ่งๆกลางๆแบบจะทำก็ไม่ทำอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเออพอหนูแบบมีความมั่นใจมากขึ้นรู้ว่าแบบว่าเออเราทำไปเพราะมีคนรอดูเราอยู่อะก็รู้สึกว่าเออมีความมั่นใจมากขึ้น อ๋อทุกคนแล้วก็เจอกันที่stage BT นะทุกคนถึงแม้หนูจะยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลย แต่ว่าหนูเริ่มซ้อมไปแล้ว3 4 4เพลง แต่ไม่เป็นไร เราตัวแม่ BT อยู่แล้ว <laughs> ไม่จริง แต่ว่าก็ถือว่าเราค่อนข้างที่จะเต้นบ่อย ก็ถือว่าในเวลาซ้อมไม่จำกัดเราก็ต้องทำให้ได้ ถึงแม้ว่าเราก็ไม่ได้เก่ง แต่ไม่เป็นไรแล้วคือมันก็ต้องได้แหละเนาะ อ๋อแล้วก็หนูก็ขึ้นจอมโจรด้วยใช่ปะคอนพี่เปย์อะคือหนูอะขึ้นจอมโจรตลอดไปมาก คือตั้งแต่เข้า BNK มาหนูก็คืออยู่unit จอมโจรตั้งแต่แรก ทุกคนว่าตอนยันหนูแกรดหนูยังจะเต้นจอมโจรอยู่ปะหนูว่างั้นแหละ จะขึ้นโอชิเบะได้ยัง ไม่ได้ทุกคนจน 6 ปีแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะต้องอีกนานเลยอะหนูอยากขึ้นโอชิเบะกับคนหนึ่งอยู่รุ่น4หนูอยากขึ้นโอชิเบะกับพี่แอลอะหนูไม่รู้ทำไมแต่หนูรู้สึกว่าอยากขึ้นกับพี่แอลให้พี่แอลเป็นสีขาวหนูเป็นสีดำเอ้ยแต่พี่แอลเป็นสีดำก็ได้นะแต่หนูเป็นสีขาวไม่ได้ว่ะแบบหนูทำสีขาวไม่ได้มันฝืนธรรมชาติตัวเองเกินแต่พี่แอลเป็นได้ทั้งขาวและดำเลยว่าพี่แอลแบบทั้งเท่แล้วก็น่ารักเลยอะหนูอยากขึ้นโอชิเบะกับพี่แอลอะแต่ว่าก็ไม่น่าปะเพราะว่าไม่ได้อะอายุมันไม่ได้อะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.